มาดูเรื่องผีหลอนๆที่ชาวบ้านปราจีนบุรีเชื่อว่าดวงไฟปริศนานี้มีอยู่สามผู้ต้องหาเท่านั้น
อืม ครับ
เออไม่ว่าจะเป็นผีโพรงผีกระสือผีปอบไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งน่าจะเป็นดวงไฟปริศนาที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้
เออ ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นผู้ต้องหาสามตัวนี้สามตนนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ดวงไฟผ่านวูบไปวาบมาจากเป็ดไก่ที่ยังมีชีวิตอยู่กลายเป็นซากค่ะพี่บอลเห็นอะไรไหม
อืม เป็นดวงไฟ
พี่ต้นพี่ต้นเห็นไหม
อืม
เออ
มันเหมือนดวงไฟสองดวงกลมๆติดกัน
อ้าว สองดวงเหรอ?
มันไม่นิ่งด้วยนะ
ไม่นิ่งค่ะ
มันขยับไปขยับมาได้
ใช่
อืม
คือบางคนก็มองว่าดวงเดียวแต่
อืม
ใช่
บางคนก็บอกมันเหมือนกลมๆแล้วประกบกันพอดิบพอดี
อ้อ ครับ
แล้วก็ย้ายซ้ายทีขวาทีถ้าเป็นอะไรเนี่ยมาติดอยู่บริเวณกล้องวงจรปิดมันจะนิ่งๆค่ะแต่บางคนก็บอกเฮ้ยหรือว่ามันเป็นแมลงค่ะแต่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นมากับตาบางทีเนี่ยมันลอยสูงมากถึงยอดต้นไม้เลยอ่ะ
อืม
อุ๊ย เหรอครับ?
เออแล้วต้นไม้ตามต่างจังหวัดนะคะเราก็จะเห็นว่าเขามียอดที่สูงมากดวงไฟเนี่ยวาบขึ้นไปดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่แมลงดูแล้วไม่น่าจะใช่แสงสะท้อนของใยแมงมุมค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลอยช้าๆแล้วจังหวะการลอยอ่ะมันเหมือนเป็นจังหวะค่ะซ้ายนิดขวาหน่อยเป็นจังหวะลอยไปลอยมาบางคนเขาเชื่อว่าคล้ายๆกับดวงวิญญาณค่ะซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยบริเวณหน้าเล้าไก่ของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเขาสามารถที่จะจับภาพไว้ได้
อืม อืม เออ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าอุ๊ยตอนจังหวะที่จับภาพไว้ได้เนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน
อืม
อืม
กำลังจะเข้าจากวันโกนเป็นวันพระใหญ่พอดี
ครับ
อุ๊ยมันเป๊ะกันขนาดนั้นเลยเหรอ?
ใช่
อืม
เพราะว่าช่วงเวลาของวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเหมือนวันโกนไงคะแล้วกำลังจะเข้าเที่ยงคืนเป็นวันพระเออ
ก็คือก่อน ก่อนวันพระ แล้วเที่ยงคืนอีก พอดี
ใช่เขาก็เลยยิ่งเชื่อไปกันใหญ่นะคะว่าดวงไฟปริศนานี้ที่ลอยไปมาเนี่ยมันดูแล้วเหมือนสิ่งที่เหนือธรรมชาติอ่ะเออ
ๆ
อืม
ทางเจ้าของที่เนี่ยเขาก็เลยเอาคลิปเนี้ยส่งไปให้เพื่อนบ้านดูทางเพื่อนบ้านก็บอกว่าอุ๊ยฉันเองเนี่ยก็เคยเห็นเหมือนกันนะเคยเห็นดวงไฟแบบนี้แหละทางผู้สื่อข่าวก็เลยอ่ะงั้นขอไปพิสูจน์ไปถึงจุดที่เกิดเหตุเลยปรากฏว่าพอเข้าไปในเล้าไก่เนี่ยที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับแสงไฟวูบไปวาบมามีแต่ซากเป็ดค่ะมีแต่ซากเป็ดซากไก่ที่ตายอยู่ตรงนั้นแต่แปลกตรงที่ว่าไม่เจอรอยเท้า
อืม
ถ้าเป็นคนเนี่ยเข้าไปจับเป็ดจับไก่อะจนเขาเสียชีวิตจนเขาตายกลายเป็นซากอะมันอาจจะมีรอยเท้าบ้างนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้คือไม่เจอรอยเท้าใดๆค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็เลยไปพูดคุยกับป้าอุ่นเรือนอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ในกล้องวงจรปิดฉันเห็นมากับตาของตัวเองเลยอาบน้ำอยู่หลังบ้านนี่คุณป้าก็ชี้ให้ดูว่ายืนอาบน้ำอยู่ตรงโอ่งนี้ค่ะยืนอาบหันซ้ายไปมองอุ๊ยประมาณ สี่ห้า ทุ่มเห็นดวงไฟประหลาดนี้เหมือนกันค่ะ
อืม
ถ้าถ้าออกมาอาบน้ำอยู่ข้างนอกที่โอ่งเนี้ยค่ะก็ก็จะเห็นประมาณประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยถ้าป้าอาบน้ำดึกประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ถ้ามันเห็นมันก็เห็นว่าก็แวมๆแต่ว่าเพราะว่าต้นไม้มันบัง
นี่ค่ะเขาก็เห็นช่วงเวลาใกล้ๆกันเลยสี่ห้าทุ่มเขาก็เชื่อนะว่าดวงไฟนี้เนี่ยอาจจะเป็นดวงไฟของผีกระสือผีปอบหรือว่าผีโพงค่ะที่มาหาซากเป็ดซากไก่มาหาเป็ดหาไก่กิน
เออ อื ม เออ ครับ
อืมซึ่งก็เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่นะคะที่เล่าต่อๆกันมาซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่อยู่ในตำบลนนทรีเขาก็เชื่อว่าเวลากลางคืนเนี่ยจะมีผีพวกเนี้ยกระสือปอบผีโพงเนี่ยออกมาหาอะไรกินตามลำตัวจะมีแสงเรื่องนี้เนี่ยเขาก็บอกนะว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แต่คนในพื้นที่เชื่อกับเรื่องราวนี้
อืม เออ มันอธิบายยากนะ เพราะว่าพอมันแสงมันปรากฏเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เช้ามาเป็ดไก่กลายเป็นซาก
ใช่
แล้วมันจะเกิดจากอะไรได้ล่ะ เออเรื่องนี้เราก็นำเสนอกันหลายครั้งนะครับคุณผู้ชม
อืม
จับได้แต่แสงแต่ไม่เห็นเป็นตัว แล้วก็ไม่เห็นก็คือตอนที่เขากินเป็ดกินไก่อะ
ใช่ต้องถามอาจารย์ออสไหมแบบนี้
เออ
แล้วทำไมสสงสัยสามตัวเนี้ยผีอะ
ก็เพราะว่าสามตัวเนี้ยเวลาออกมาจะมีแสง
เขามีแสงไง
เออผีโพรงก็มีแสง
อ๋อ
ค่ะ
ผีกระสือก็มีแสง แล้วปอบเนี่ยถ้าเกิดไม่มีร่างสิง เวลาเขาไปไหนมาไหนมันจะเป็นแสง
อืม
เอาให้ดีนะมันฟ้องศาลผีนะ
เออ
ปรากฏไม่ใช่ทั้งสามตัวเออ
พาดพิงกัน อ๋อ
โอ้โหอ่ะก็
เออแต่ชาวบ้านปาจีนเขาตอนนี้เขาหวาดผวากัน
ใช่
ใช
นะ
่
ยากจะอธิบายจริงๆนะครับคุณผู้ชม
สนุกกับฟีเจอร์ Poll and Vote แจกรางวัลใหญ่ตลอดปี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย